เชื่อหรือไม่ว่าน้ำแข็งเนี่ยนะที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยสามารถให้ที่เราต้มกระดูกหมูอยู่ในหม้อเนี่ยล่นระยะเวลาแล้วให้เปื่อยเร็วขึ้น วันนี้ม้าก็เลยจะมาลองทำดูนะว่า ทฤษฎีนี้นะมันถูกต้องหรือเปล่าหรือว่ามันใช้ได้ผลไหมปกติกระดูกหมูเนี่ยม้าต้องใช้เวลาประมาณไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงหรือว่าถ้าเปื่อยยุ่ยเนี่ยประมาณชั่วโมง พอเดือดปุ๊บม้าก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะใส่เยอะๆเลยนะเขาบอกว่าใส่ให้มันช็อกเลยนะ ให้รู้สึกว่าน้ำมันให้นิ่งเลย การที่เราใส่น้ำแข็งเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าการที่ให้อุณหภูมิของหมูเนี่ยมันเย็นพอเย็นแล้วมันหดตัวนะทำให้เนื้อหมูอ่ะมันจะนิ่มขึ้น แล้วก็ปล่อยตุ๋นเอาไว้เนี่ยคีบมาเลย กระดูกหมูเดี๋ยวม้าจะลองชิมดูวิธีนี้ได้ผลไหม นุ่มแต่ยังไม่ได้ไม่เละยังสู้ฟันนิดๆหน่อยๆนะมาว่าวิธีนี้เนี่ยใส่น้ำแข็งไปเนี่ยอาจจะไม่ได้นิ่มจนเปื่อยยุ่ยลงไปเลยนะแต่เป็นการย่นระยะเวลาให้เวลาการต้มมันสั้นลง